ก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนการ กดเล่นเน็ตแล้วมันไหนๆก็แล้วแต่ฮะคืนนี้ มันต้องไปปรับเวลานะฮะ ก็กดนี่เลย หรือไม่ก็กดตรงนี้ฮะเวลา ก็ แล้วก็กด ปุ่มนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ก็ เลือกเลย นี่วันที่เท่าไหร่วะ13อ่ะ เวลาผมไม่รู้ว่าเขียน9 โมงฮะเดี๋ยวมันก็ปรับให้เชื่อผม ระบบเดี๋ยวมันจะ เป็นปกติให้เอง ก็ได้แล้วฮะ